พลุ มันเกิดดราม่าขึ้นมาน่าสนใจ มีผู้ใช้เฟซบุ๊กคนหนึ่งเราถึงได้รู้ มีการร้องเรียนเทศบาลนครขอนแก่น ย้ายสถานที่จุดพลุ จากสนามโกคาร์ทข้างสวนเรืองแสงซึ่งเคยจัด ย้ายมาที่ลานกว้างตรงข้ามเทศบาลนครขอนแก่น จะมีการจัดจุดพลุกัน 888 นัด เสียงร้องเรียนก็คือ มันใกล้บ้านเรือนประชาชนที่เป็นบ้านไม้เก่า มีผู้ป่วยติดเตียงรวมถึงหมาแมว เกิดความหวาดผวาหมายถึงเจ้าของหมาแมวหวาดผวาแทน เมื่อวานนี้สท.ขอนแก่นคุณวรินทร์เอกบุรินทร์ให้ข้อมูลนะครับว่าเดิมเนี่ย เคยจัดที่โกคาร์ทใกล้กับประตูเมืองขอนแก่นแต่เนื่องจากพื้นที่เป็นเอกชน ปีนี้เจ้าของไม่อนุญาตให้จุดพลุ ก็เลยย้ายมาจุดบริเวณพื้นที่ว่างเปล่าตรงข้ามเทศบาลนครขอนแก่น และได้ขออนุญาตการใช้สถานที่จุดพลุกับอำเภอเมืองขอนแก่น อนุมัติแล้ว และทางเทศบาลเนี่ย
ได้มีการวางแผนการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและอัคคีภัยนะคะในกรอบระยะทาง 150 เมตรจากจุดที่ทำการจุดพลุที่มีบ้านไม้แล้วก็มีผู้ป่วยติดเตียงในส่วนผู้ป่วยติดเตียงค่ะจะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปให้ความช่วยเหลือเป็นพิเศษตรวจสอบแล้วนะคะในพื้นที่ที่จะมีการจุดพลุมีผู้ป่วยติดเตียงอยู่2ราย คือทาง คุณวรินทร์เองก็บอกว่าตัวเองก็ไม่เห็นด้วยกับการย้ายสถานที่จุดแต่เนื่องจากมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะเบื้องต้นก็เสนอให้มีการย้ายไปที่สถานีวิจัยข้าวแต่ว่าเวลาจำกัดคาดว่าดำเนินการไม่ทันก็เลยย้ายไปจุดภายในเทศบาลนครขอนแก่น
ไม่หมายถึงถ้าเกิดไม่สามารถหาทางออกกับชาวบ้านได้
มา จะมีการย้าย
ก็จะย้ายไปจุดในเทศบาลนครขอนแก่น
ค่ะ
แล้วคาดว่าคงจะหาทางจุดพลุครั้งสุดท้ายแล้วเพราะสภาพมันเปลี่ยนแปลงไป มันเป็นชุมชนท่านผู้ชมครับ ล่าสุดเทศบาลก็ย้ายจริงๆ
ค่ะไปตรงข้ามเทศบาลนครขอนแก่นนะคะซึ่งเป็นลานจอดรถของเทศบาลนครขอนแก่น
นี่แหละครับท่านผู้ชม เราก็เข้าใจได้นะปีใหม่
ค่ะ
ปีละครั้งนะแต่จุดพลุมันไม่ใช่ปีละครั้งไง หลายเทศกาลก็จุดพลุใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อคืนนี้หลายที่ก็จุดกันซะแล้วเนี่ยยังไม่ทันปีใหม่เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้โลกมันก็เปลี่ยน คนก็คำนึงถึงกรณี สัตว์เลี้ยงด้วย
ค่ะ
แล้วก็เรื่องความปลอดภัย ผมว่าเอาเฉพาะที่เขาจุดให้เป็นเรื่องเป็นราววางแผนเอาไว้เป็นอย่างดีน่าจะดีกว่า